วันนี้น้อง Aomsin จะพาทุกๆคนไปโลกแห่งเวทมนต์ของเหล่าพ่อมดแม่มดทั้งหลาย
เปิดประตูครับ เฮ้ย
ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ครั้งเดียวผ่านเลยอะ
หนึ่งในนิยายที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถสัมผัสความสนุกความสุขของเวทมนต์
เฮ้ย ยอดอะ เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูด้วยออมดูดิ perfect อะ
ใน Universal Studio Japan กันครับ
perfect อะ
ว่าแต่จะสนุกขนาดไหนไปรับชมกันเลย
ออมระวังครับออกมา ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีโนดาใช่ไหมครับ เรากำลังจะนั่งไป Universal City นี่ไงรถสวยไหม
สวย
รถสวยมากเลยนะครับโอ้โหดูดิออมดู
ได้ยืนแน่เลยพ่อ
สวยมากนี่เดี๋ยวเราจะไป Nintendo World โอ้โหลูก
โอ้ได้ยืนแน่เลย
คนเยอะมากเลยอะดูดิ
ได้ยืนแน่เลยพ่อ
คนเยอะมากเลย ไปกันเลยแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของ Universal แล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปด้านในใช่ไหมมาริโอมาไงมาริโอ นี่นะฮะ โอ้โหดูบรรยากาศดิครับผมนักท่องเที่ยวคือแบบสุดยอดเยอะมาก
ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอพ่อตื่น
จะเป็นแบบพวกโรงแรมนะแล้วก็จะเป็นที่ซื้อของเห็นมาด้านหน้าจะเป็นที่ซื้อของแล้วตรงโน้น
ต้องเข้าไปตรงนู้นเหรอพ่อ
นะ ใช่ถูกต้องเดี๋ยวโอ้สวยมากเลย นะฮะบริเวณนี้เป็นทางเข้าตรงนี้ข้างหน้านี่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นร้านอะไรออมร้านของเล่นของฝากเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยพามาดูกันตอนกลับตอนนี้เราขอไปแฮร์รี่กันก่อน ดีไหมโอ้โหนี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยสองข้างทางนี่คือ ของเยอะมากร้านเยอะสุดๆนะครับผม
ใช่
น่าซื้อมากเลยโดยเฉพาะของที่เป็นแบบพวกมาริโอ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะซื้ออะไรมั่งอุ้ยแต่รู้สึกว่าหอมป๊อปคอร์นป่ะ
หอมมากไอ้ไงป๊อปคอร์นอีก
ใช่ใช่มีป๊อปคอร์นด้วย ต้องหาปราสาทของอะไรนะ Harry Potter ฮอกวอตส์นะปราสาทฮอกวอตส์ใช่ป่ะ
ใช่
มาไม่นานนะเห็นคนเยอะใช้เวลา 40 นาที
ใช้เวลาไม่นานต่อคิวนะบอกได้เลยว่าเราควรจะต้องซื้อบัตรมาล่วงหน้านะครับถ้าเราไม่ซื้อบัตรมาล่วงหน้าเนี่ยเราก็ต้องไปต่อคิวซื้อเนาะเสียเวลา
ต่อคิวเข้ามาอีกรอบ
ตอนนี้เราถึงตรงบริเวณหมู่บ้านฮอกมีดแล้วใช่ไหมครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับว้าว สวยสุดๆครับ สวยสุดๆเลยออม โอ้ Harry Potter โอ้ นี่นะครับบริเวณรถไฟของเรานั่นเอง หมู่บ้านฮอกมีดตอนนี้ออมอยู่ในเรื่อง Harry Potter แล้วนะ อุ้ยออมบริเวณรถไฟฮอกวอตส์ครับตอนนี้กำลังจะออกไปเรียนแล้วนะครับควันขึ้นขโมงเลย ตรงนู้นโอ้ย สุดยอดว่ะออม เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเวทมนต์นะอ๋อ ออมดูเขาบ๊ายบายออมด้วย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปซื้อไม้เวทมนต์ก่อนแล้วก็จะมาเสกกันเนี่ยมีจุดเสกตั้งหลายที่เนี่ย ใช่นะมันจะมีของฝากแบบนี้ด้วยออมไปดูกันของฝากนี่ที่ออมอยากดูใช่ไหม อันนี้จะเป็นลูกอมอันนี้เป็นลูกอมครับ
ไอ้ลูกอม Harry Potter เหรอ
ใช่ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตนี่มันจะเป็นการ์ดสามมิติแบบนี้เลยนะอุ้ยเป็นช็อกโกแลตกบด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยออม ดินแดนแห่งเวทมนต์นะแจ๋วอะ
แจ๋ว
ออมมาดูกันว่านักโทษนะครับที่วันนี้ออมจะต้องจำตามล่าคือใครนี่ป้ายนักโทษอยู่นี่ นี่ Have you seen this wizard นี่คือ แบล็กซีเรียสนะเราต้องตามจับคนนี้นะนี่ตอนนี้ถูกประกาศจับแล้ว โอ้เจ๋งป่ะ เหมือนอยู่ในหนังเลยอะ โอ้เจอปราสาทฮอกวอตส์แล้วอย่างสวย สวยมากเลย โอ้ปราสาทฮอกวอตส์ออมชอบป่ะ สวยมาก คุ้มค่ากับที่เราเข้ามามากเลยเนาะ สุดยอดเลยครับผมนี่ต้องบอกเลยนะว่า เขาทำออกมาได้สมจริงมากเลยนะ สวยจัดๆเลยอะ อ๋อ เฮ้ยออมร้านไม้กายสิทธิ์ไปซื้อก่อนไหมไปเราจะได้ไปสมเป็น Harry Potter ป่ะ ออมไปดูกันครับว่าออมจะเลือกอันไหน ออมอยากได้แบบไหน ตอนนี้น้องออมกำลังเลือกนะครับ ว่าจะเข้าเรียนที่ สาขาไหนดีใช่ไหมนี่ไม้กายสิทธิ์มีตั้งหลายแบบเลยออมโอ้โห
อ๋ออันนี้เป็นไม้แฮร์รี่
สวยเลยนี่มันจะมีแบบของตัวละครด้วยนะอันนี้ของแฮร์รี่
อันนี้หนักเหมือนกันนะ
รอนเฮอร์ไมโอนี่เห็นปะโอ้แล้วก็เป็นกล่องเลยอะ เอาไหนครับ ได้บอกพี่เขาดิไปตังครับได้แล้วนะครับ ตอนนี้ออมเลือกเป็นของสีขาวใช่ไหม พี่ใหญ่ตังครับ ออมด้วยนะ นี่มันจะมีหัวของมันอยู่เห็นปะซึ่งมันเอาไว้สำหรับไปเสกได้ ครับเราออมก็ได้ซื้อมาแล้วนะนี่นะครับเป็นไม้กายสิทธิ์นะที่สำหรับเอาไว้เข้าเรียนนะครับผมนี่ด้านบนนะมันจะเป็นที่เราเอาไว้เสกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสกคาถากันนี่อย่างสวย แล้วที่สำคัญอันนี้คือ
นี่ตัวกวน
แผนที่นะครับ แผนที่ที่สามารถเอาไว้บอกเราได้ว่าเราเนี่ยจะมีจุดเสกตรงไหนบ้างไหนออมถือหน่อย นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะมีบอกแผนที่นะนี่อย่างเช่นจุด นี่จุด5จุด4จุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไปตามจุดของเราเลยนะแล้วเราก็ไปเสกคาถากันใช่ไหมเจ๋งมาก และที่สำคัญซื้อมานะ เราซื้อมาราคา
5,000 บาท
5,500 เยนนะครับผมแล้วก็จะได้กล่องแบบนี้เลยนะฮะเอากลับบ้านเป็น souvenir ด้วยกลับบ้านเป็นของสะสมได้ด้วยแล้วเล่นได้ด้วยนะครับผม คือดีมากเลยนะ มันทำให้เราแบบเข้ามาอยู่ในเรื่องแฮร์รี่จริง ๆ เลยใช่ไหม สุดยอด เดี๋ยวเราไปเสกเวทมนต์กันดีกว่า ระหว่างนี้นะครับกูระหว่างที่น้องออมเป็นพ่อมดแล้วเข้าเรียนแล้วนะครับ ก็มีการแสดงด้วยนะ นี่เป็นการสอนให้น้องออมนะครับ ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมโอ้ยเป็นเวทมนต์แล้วพ่อมดแล้วเสกหน่อยเสกเสกเสก เสกหน่อยดิเสกหน่อย <laughs> รีวิวในร้านนะครับผมที่อยู่บริเวณฮอกมีดนะ เราจะเข้ามาดูกันว่าข้างในขายอะไรบ้างโอ้ เป็นไม้กายสิทธิ์เลยอะ
เอาบาสดัมเบิลดอร์ทำไมไม่เหมือนข้างนอกอ่ะ
อัลบัสดับเบิลดอร์เฮ้ยอันนี้สวยอะ
เออนี่สวย
ทำไมสวยๆทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยมันร้านขายไม้กายสิทธิ์ชัดๆอะว้าว ว้าวเลยอะเนี่ย
อันนี้เป็นไม้อันนี้ใช่ไหมไม้อะไรอ่ะลอเรลอันนี้ไม้
L'Oreal
English Oak
English Oak อุ้ยสวยอะ ครับอันนี้หยิบมาดูแล้วนะของ Professor Dumbledore นะครับโอ้โหอันนี้เป็นลูกศิษย์นะลูกศิษย์ Dumbledore <laughs> นี่ลูกศิษย์ Dumbledore Dumbledore คือพ่อมดที่เก่งที่สุด นี่นะครับ Professor Dumbledore นี่เป็นไงสวยสวยเลยสวย
เหมือนจะมีเหมือนกันหมด
เพราะ
อุ้ยสุดยอดนี่ไม้ที่ทรงพลังที่สุดนะครับผมตอนนี้เราหิวน้ำกันยัง หิวแล้วไปกินอะไรกัน
บัตเตอร์เบียร์
บัตเตอร์เบียร์นะครับนี่นะคิวต่อรอกินบัตเตอร์เบียร์นะครับเขาบอกเลยว่าอร่อยมากนะเดี๋ยวเรามากินกันนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอเคป่ะได้มันแล้วเดี๋ยวเราไปลองกินกันนะครับผม ได้แล้วกินแล้วบัตเตอร์เบียร์ มาแล้วมาแล้ว อ๋ออันนี้ของพ่อนะ <laughs> มา โอ้โหชิมเลยเหรออร่อยปะ
นิดนึงหยกมานิดนึง
อร่อยบอกแล้วอร่อยคือมาที่ต้องมากินนะถ้าไม่กินนี่คือเหมือนมาไม่ถึงนะเขาบอกว่าแดน Harry Potter ต้องมากินเลย เหมือนในหนัง
พ่อไม่ต้องกินหรอก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เป็นคาราเมล
ครีมมันอร่อยไหม
ข้างบนเหมือนครีมชีสอร่อย
ใช่เขาบอกแล้วมันอร่อย
แล้วมันก็ซ่า
นี่แล้วอยู่ในบ้านหมู่บ้านฮอกมีดนะโหบรรยากาศคือแจ๋วมากโอ้โห ใช่ป่ะ
ใช่
บอกแล้วว่าอร่อยใครมาอย่าลืมนะฮะต้องมากินนะอันนี้คือบอกเลยแล้วนอกจากนั้นคือถ้าสมมติเราซื้อเป็นแบบแก้วกลับบ้านก็ได้เป็น souvenir กลับบ้านด้วยคุ้มมากเลยนะฮะต้องลองสักครั้งครับเดี๋ยวเรากำลังจะมาเริ่มเล่นมินิเกมกันนะไล่เวทมนต์นะมาสอนออมเรียนเข้าโรงเรียนนะจุดที่1นะครับตรงบริเวณตรงรถไฟนะเราจะต้องไล่คาถาแบบนี้นะเห็นไหมเสกฟึบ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 นี่ตามนี้เลยนะครับครับตอนนี้เรามาเรียนวิชาแรกกันนะวิชาเสกเวทมนต์นะครับ ว่าใครจะเสกเวทมนต์เปิดกระเป๋าได้นะอันนี้เชียร์แม่กันเชียร์แม่กัน เฮ้ยแม่ทำได้ออม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยทำได้อ่ะ อาริกาโตไซมัส เอ้ยเจ๋งวิชาแรกสอบผ่านครับต่อไปไปด่านที่2การดูแผนที่เลย
อโรโฮมูระ
โอโรโฮมูระตรงนี้นะครับเป็นปลดล็อกกุญแจลองเสกเลยครับ เปิดประตูครับ เฮ้ยครั้งเดียวผ่านเลยอ่ะ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูด้วยออมดูดิ perfect อะ perfect อะ ออมระวังนะตัวแรกออกมา เสกไม้กลับเร็ว เฮ้ย สุโก้ยอะ สุดยอดอาริกาโตไซมัส ออมแม่สอบไม่ผ่านแต่ออมสอบผ่านนะคาถาเนี้ย มาฮะต่อไปมาสถานีที่3นะกับการจุดไฟตรงนี้นะครับผมเนี่ยเรามาดูกันต่อนะ โอ้โหสุดยอดเลยครั้งขึ้นนะครับ
Incendio
เฮ้ยขึ้นแล้ว
เอ้ยขึ้นแล้ว กี่รอบอ่ะ
เฮ้ยแม่ทำขึ้นเลยรอบนี้ นี่ Incendio มีคาถาที่พื้นบอกอยู่นะครับ ไม่ต้องสูงมากเขาบอก เฮ้ย มาแล้วอ่ะโอ้ すごいありがとうございます สอบผ่านครับ สถานีนี้สอบผ่านทั้งสองเลยนะครับ
สอบผ่านเหมือนกัน
ไปสถานีไหนต่อ
ที่สี่
ไปสถานีที่ 4 นะครับ เปิดแผนที่ครับ เปิดแผนที่ครับ
อะไรอ่ะ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีต่อไปนะ เป็นการเสกน้ำใช่ไหมเสกน้ำให้ออกมาจากโถใช่ป่ะ จากไห ดูซิว่าครับ ตอนนี้แม่ไปแล้วออม เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูซิว่าแม่จะเสกผ่านหรือเปล่า นะครับ ดูอาคูเมนติ นี่นะฮะเดี๋ยวแม่จะลองเสกแล้ว ดูดิว่าแม่จะสอบผ่านหรือเปล่าครับ เฮ้ย อุ้ย โอ้ สุดยอดอะ มามันเลอะเลยออม อย่าให้น้อยหน้าแน่นะ รู้เปล่า อ๋อ เฮ้ย สุดยอดอะ <laughs> เฮ้ยอาริกาโตไซมัส เฮ้ย สอบผ่านทั้งคู่เลยอะ ไม่ธรรมดา เราอยู่กันที่สถานีต่อไปนะ แล้วมันจะหยุดนะ นี่นะฮะถ้าเสกแล้วเครื่องเล่นจะหยุดนะ เลย X เฮ้ยทำได้ด้วยอะ หยุดแล้วอ๋อ หยุดแล้ว เฮ้ยมาดูครับน้องออมจะเสกได้หรือเปล่า อุ้ยน้องออมเสกหยุดด้วยอะ หยุดแล้ว เฮ้ย สอบผ่านอีกแล้วอะ เยี่ยมเลยอะ เก่งเก่งไป ออมพร้อมไหมสถานีนี้ มาเดี๋ยวดูนะครับว่าแม่จะเสกได้หรือเปล่านะ
ไม่ได้หรอก
วิงการเดียม ถ้าเสกเสร็จมันจะเป็นยังไงลูกบอลมันจะลอยใช่ไหม วิงการเดียมลาวิโอซา เฮ้ยเฮ้ยกระตุกแล้วของแม่ทำอ่ะ อ๋อแม่ทำได้ เฮ้ย หลายอ่ะ ไปต่อไปของออมครับ เออ คาถานี้ยากนะเนี่ย ไกลแล้วไกลแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กระตุกด้วยขึ้นแล้วอ่ะ ออมขึ้นแล้ว อาริกาโตไซมาสงอ สอบผ่านแล้วนึกว่าจะไม่ผ่านนะครับโหแล้วดูด้านหลังของเราครับเป็นปราสาทสวยงามมากเลยวันนี้เป็นไงมั่งสนุกไหม กับการที่เรามาเมืองเวทมนต์ต่อไปเดี๋ยวเดินไปดูของฝากกันดีกว่าเป็นไง
ใช่เป็นร้านช็อกโกแลต
ไปดูกันไหม ร้านช็อกโกแลตใช่ไหม
ตรงนี้จะมีอะไรนะช็อกโกแลต
ว่าแบบมีอะไรให้แบบเราซื้อกลับบ้านบ้างดีกว่าดีไหมนี้เราได้ของฝากที่เป็นไม้กายสิทธิ์แล้วเยอะมากนะครับผมโอ้โหนักท่องเที่ยวคือถ้ามาช้าเนี่ยมารอบบ่ายนี่บอกเลยนะ ไม่พอคนเยอะและที่สำคัญนะครับเราต้องมาตอนเช้าเราถึงจะได้เล่นนะออมนะ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Honey Duck นะครับผมร้านของฝากนะ มีอะไรบ้าง อุ้ยช็อกโกแลตออมเฮ้ยอะไรอะที่ออมหยิบคืออะไร
ลูกกระดาษอ๋อแหวน
ไหนดูนี้ อุ้ยเป็นแหวนช็อกโกแลตกบเว้ยน่ารักดีเนาะ
นี่น่ารัก
นี่ช็อกโกแลตจริงๆ ออกมาจะเป็นอย่างนี้
นี่ออมช็อกโกแลตถ้าเรากินแล้วจะเป็นแบบนี้แต่อุ้ยมีการ์ดแถมด้วยนะข้างในอะเนี่ย นี่ไงเป็นช็อกโกแลตกบ
อุ้ยหนักนะเนี่ย ตัวใหญ่
นี่ดูถ้าสมมติเราซื้อมันจะเป็นอย่างนี้ช็อกโกแลตกบแล้วก็มีการ์ดสามมิติออม มีการ์ดสามมิติแบบนี้อยู่ข้างใน อันละเท่าไหร่เนี่ย 1,400 เยน ซื้อไหมต้องซื้อสักอันแล้วแหละ
ไม่เอา
เดี๋ยวซื้อสักอันหนึ่งนี่คืออะไรครับ
ไม่รู้แต่น่าจะเป็นช็อกโกแลต
อันนี้คือ อ๋อเราต้องไปซื้อขวดนี่เราต้องซื้อกระป๋องก่อนนี่ไง ช็อกโกแลตหมดเลย
ช็อกโกแลต
กระป๋องลูกอมแบบเนี้ย เนี่ยกระป๋องลูกอมใช่ป่ะ
ใช่ลูกอมแบบนี้เหรอ
แต่ลูกอมเราไม่ค่อยชอบกินนี่เท่าไหร่เนี่ย 2,800 เยน อ่ะ ถ้าพ่อซื้อช็อกโกแลตดีกว่า ว้าวอ๋อนี่ไงออมนี่ซื้อช็อกโกแลตตรงนี้ก็ได้มาออมมาหยิบอะไรมาเพิ่มครับ
เป็นแหวนกบ
แหวนกบช็อกโกแลตนะน่ารักด้วยไปจ่ายตังค์กัน
น่ารักมากเลย
นะไป จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์นะครับจ่ายตังค์ ให้ ดิใส่โอเค อ๋อ ออม ได้ของแล้ว credit card โอเค โอเค ปิ้วปิ้วปิ้วนี่ได้แหวนใส่เลยเปล่า
แหวนกบ
<laughs> แหวนน่ารักเนี่ยนะ นี่ไงแหวน
ใช่ นิ้ง
สุดยอดเลยเดี๋ยวไปใส่เลยนะ